มาไปได้บ่ บ่ไปกรุงเทพได้บ
รถคุณลูกทอนะ เดี๋ยวไลฟ์สด
่
รถคุณลูก
เธอจะนั่งโซฟาหรือนั่งอะไร
เอาแล้วนะ
บอกให้น้องแชร์
อยู่บ้านเฮากะสุขกะพอกะมีสุอย่าง
ต้องนั่งอยู่ใกล้ๆกันหน่อย
ได้อยู่ครับตังซีได้อยู่
เออ
พี่ฝนต้องมาถือตรงนี้ดิ
ไม่ถือก็ได้เจ๊หาอะไรวางก็ได้นะเอากระเป๋าเจ๊วางก็ได้
อ๋อ สวัสดีทุกคนเลยนะครับแฟนเพจแฟนเพลงแฟนคลับ
เฟซเต๋าซื้อยังกูเหรอ
มีเต๋าภูศิลป์ภาษาอังกฤษครับ แฟนเพจครับ เอาใส่ละเอาหาให้อาจารย์จินนี่หน่อย
เอา ก็ไปหาอยู่อันน่ะเกษมคมสันโอ้ย
บอเกษมคมสัน อันนั้นอันไปด่าคนตัวน่ะ <laughs> บอบ่เคยด่าไผดอก
เอา
สวัสดีทุกคนเลยนะครับลูกเพจวาลินฝนตกบ่ทั้งพี่กระตกครับ อยู่ใต้ฟ้าบ่ต้องย่านดอกครับฝน ก็ย่านอยู่
ได้ปะ
มาแล้วมาแล้ว
เต๋าร้องเพลงกันอยู่ใต้ฟ้าก็บ่ได้ยัดคนต้นนี่นะ
แล้ว
หรือเอานี่ไหม
ก็โปรดิวเซอร์นี่ได้ครับได้นี่ได้แล้วได้ แต่ว่ามันจะปิดลำโพงหรือเปล่า
ห้ามกระตกนะ
ได้ยินชัดเจนไหมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับขอมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดหัวใจให้แน่เด้อ ดีครับพี่เต๋าภูศิลป์วันนี้อยู่กับอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์จินนี่ของเราผู้รังสรรค์ผลงานให้กับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเด้
แม่นอยู่บ่
เอ้ยปีหนึ่งพอเธอหนึ่งเด้เดี๋ยวนี้ นะครับอ้าว ผู้ใดอยู่ขอนแก่นก็อย่าลืมไปอุดหนุนกิจการอาจารย์เด้อหลายสิ่งหลายอย่างว่าสิเป็นน้ำดื่มแจ่วฮ้อนก็เปิดแล้วเด้
แม่น
โอ้
ปิดแล้ว
เอา
<laughs>
ปิดจังไหนเปิดแล้วก็ปิดเลยบ่
โควิด
วันนี้เรามาเขาเรียกว่าอะไรมาซ้อมเพลงใหม่เนาะอาจารย์
แม่นครับซื้อเพลงว่า
ว่าไปกรุงเทพได้บ่ว่าซั่น
บ่ไปได้บ่กรุงเทพ
บ่
เฮาสิเอาซื้อไหนเอา
เอา
ให้แฟนโหวตก็ได้ โหวตบ่
ให้ฟังแล้วก็จังโหวตเนาะก็คือเพลง บ่ไปกรุงเทพได้บ่หรือว่าสิเป็นบ่ไปได้บ่กรุงเทพ
บ่ไปได้บ่กรุงเทพ
นะครับลองฟังบ่เนาะเฮาลองแต่ว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์สอนผมร้องหน่อยเด้เพราะว่า ผมก็ยังสิร้องบ่ค่อยเข้าปากปานใด
แม่นเดี๋ยวเฮาสิไปกันเทื่อละท่อนก่อนเดี๋ยวสิให้เต๋าร้องลั่นตั้งแต่ต้นจนจบเนาะรอบนึงว่ามีหม่องใดที่มัน
ครับ A1 ครับครับ
ยังบ่ถึก
ยังบ่ถูกต้อง
เขาเอิ้นว่าถึกสังวาส
ครับสังวาสเด้สังวาสสังวาสลายเส้นของอาจารย์จินนี่เนาะ
คือก่อนล่ำนี่เนาะ
สังวาส
ไปเดี๋ยวเราลองเบิ่ง
ลองเบิ่งนะครับเด้อชัดเจนจากจตุจักรอ้าวเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สิไปอีหลีซั้นบ่น้องหล้าคำแพง คิดคักแล้วบ่แก้มแดงจั่งตัดสินใจ อ้ายเคยได้ยินพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นเว้ามาหลาย อยู่ยากกรุงเทพบ่ม่วนดอกเมืองใหญ่ ถ้าเป็นไปได้ มีแต่อยากคืนเมือบ้าน อีพ่ออีแม่เจ้าเด้ไผสิช่วยเบิ่ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่สิเพิ่งสิใช้ไผ ลูกหลาน บักน้อยอีน้อยผู้ใดสิเล่นเป็นหมู่มัน หมูหมากาไก่งัวควายซุมนั้นคงคิดนำเจ้าคือกัน ย้านเมืองพาเจ้าหลงทาง บ่ไปบ่ไปบ่ไปได้บ่ บ่ไปกรุงเทพได้บ่ อยู่บ้านเฮาก็สุขก็พอก็มีซุอย่าง มาไปมาไปมาไปได้บ่ กรุงเทพมันร้อนคือจั่งหยัง อยู่บ้านเฮาเย็นสวยๆเด้อนาง อ้ายสิพาไปนอนเล่นเถียงนา บ่ไปกรุงเทพได้บ่ ได้บ่ ได้บ่ ยัง ได้บ่ โซโล่ นะครับ บ่คิดเบิ่งใหม่แหน่ติคนดีคนฮู้ บ้านเฮาก็พอหากินหาอยู่ได้อยู่นะ งานการถ้าเฮาขยันคงบ่อดตายดอกอ้ายว่า แนวอยากแนวกินก็เก็บผักเก็บหญ้าป่นปูป่นปลา ก็แซ่บเติบอยู่เด้นะ บ่ไปบ่ไปบ่ไปได้บ่ บ่ไปกรุงเทพได้บ่ อยู่บ้านเฮาก็สุขก็พอก็มีซุอย่าง บ่ไปบ่ไปบ่ไปได้บ่ กรุงเทพมันฮ้อนคือจั่งหยัง อยู่บ้านเฮาเย็นสวยๆเด้อนางอ้ายสิพาไปนอนเล่นเถียงนาบ่ไปกรุงเทพได้บ่ ได้บ่ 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 ได้บ่น้องลา
อืม
<laughs> อ้าว ครับ สมแน่แก้ไขหมองใดครับอาจารย์
ก็สิมี ท่อนแรกเนาะ
ครับ
ว่าเว้าคือจั่งให้มันเป็นเรื่องเล่านี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็ ท่อนฮุกร้องให้มัน คำว่าบ่ไปได้บ่จั่งซี้นะให้มัน
มอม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 
เออ
โอเค
ให้มันเต็มข้อเลย
ครับ
บ่ต้องย้านว่ามันสิบ่ถึงหรือสิ
ก็คือทางออกมาเลยแม่นบ่ครับ
แม่น แล้วก็หักหางครับ
ห่างนำแม่นบ่ครับ
อ่ะไปทีละท่อนมันจั่งบ่ลืม
โอเค ก็คือเหมือนเรื่องเล่าโอเค
อ่ะตอนแรกเด้อ
ครับ
ค่อยๆเล่าไปบ่ต้องฟ้าว
ครับ
อ่ะ one two three ไป
สิไปอีหลีสันบ่น้องลาคำแพง คิดคักแล้วบ่แก้มแดงจึงตัดสินใจ อ้ายเคยได้ยินพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นเว้ามาหลาย อยู่ยากกรุงเทพบ่ม่วนดอกเมืองใหญ่ ถ้าเป็นไปได้ มีแต่อยากคืนเมือบ้าน
โอเค เอาบางนี้ก่อนนี่
ครับ
สิไปอีหลีเด้อสิไป
สิไปอีหลี
เออสามสี่
สิไปอีหลีสันบ่
สิไปอีหลีสันบ่น้องลา คือแบบว่า
คือบอกไปเลย
เออ ให้มันเป็นประโยคเดียวร่มเดียวเลยนะ
ครับอืมโอเค
one two three ไป
สิไปอีหลีสันบ่น้องลาคำแพง
เห็นบ่ มันม่วนเลยบาดเนี่ย
มันได้อารมณ์
คันสมมุติเฮาสิไปอีหลีหายใจสันบ่หายใจจังซี่มันสิบ่เป็นประโยคเดียวกัน
ขยิกขยักเนาะครับอืม
เออทางล่างคือกัน
ครับ
A ยาวๆเลย
ครับ
one two three ไป
สิไปอีหลีสันบ่น้องลาคำแพง คิดคักแล้วบ่แก้มแดงจึงตัดสินใจ
คึดคักแล้วบ่แก้มแดง คึดคักแล้วบ่แก้ม
แล้วบ่แก้มแดง
จังตัดสินใจ ไปสิเด้อ
อืมครับ
สามสี่
คิดคักแล้วบ่แก้มแดงจึงตัดสินใจ
บ่ให้หายใจไหมล่ะ
เอาบ่
<laughs> คึดคักแล้วบ่
แล้วบ่แก้มแดงจึงตัดสินใจ
ใจ
โอเค
เออ
ยาวไปเลยครับ
ไปตั้งแต่ต้นมา one two three four
สิไปอีหลีสันบ่น้องลาคำแพง คิดคักแล้วบ่แก้มแดงจึงตัดสินใจ
ดี
ต่อเลยนะครับ
อ่า
อ้ายเคยได้ยินพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นเว้ามาหลาย อยู่ยากกรุงเทพบ่ม่วนดอกเมืองใหญ่ ถ้าเป็นไปได้ มีแต่อยากคืนเมือบ้าน
โอเคมาเนี่ยถ้าเป็นไปได้ สองขยักลงมาได้
ได้ ได้
ถ้าเป็น
เป็นไปได้ มีแต่อยากคืนเมือบ้าน
ไถคำว่ามีแต่อยากคืนเมื่อบ้าน เราเบิ่ง
มีแต่อยากคืนเมือบ้าน
โอเคถ้าเป็นไปได้3 4
ถ้าเป็นไปได้ มีแต่อยากคืนเมือบ้าน
เหลือคำว่าขึ้น
คืน มีแต่
อยาก
อยาก
อยากลงมาอีก
อยาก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 คืน
อยาก
อยากคืนอยากคืน
โอเคถ้าเป็นไปได้3 4
ถ้าเป็นไปได้ มีแต่อยากคืนเมือบ้าน
ถึงแล้ววันนี้เอาจังหวะให้เป็นจังหวะจริงได้
ครับ
one two three อยากเป็น
ถ้าเป็นไปได้ มีแต่อยากคืนเมือบ้าน ต่อ
ไปต่อ
อีพ่ออีแม่เจ้าเด้ไผสิซอยเบิ่ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่สิเพิ่งสิใส่ไผ ลูกหลาน
ลูกหลานให้มันอยู่ในจังหวะที่ใส่ไผ ลูกหลาน
โอเคครับบายวย
ลูกหลาน อีพ่ออีแม่เด้อ one two three ไป
ครับ อีพ่ออีแม่เจ้าเด้ไผสิซอยเบิ่ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่สิเพิ่งสิใส่ไผ ลูกหลาน บักน้อยอีน้อยผู้ใด สิเล่นเป็นหมู่มัน หมูหมากาไก่งัวควายซุมนั้นคงคิดนำเจ้าคือกัน ย้านเมืองพาเจ้าหลงทาง
เข้ามาหมู่มันนี่เฮาอยากให้เน้นเข้าว่ามันเนี่ย ไผเล่นเป็นหมู่มัน
โอเคครับ
หมู่มัน
หมู่มันย่ำท้ายครับ
โอเคพ่อแม่ไหมเนาะ
ครับ
3 4
อีพ่ออีแม่เจ้าเด้ไผสิซอยเบิ่ง
เบิ่งยากกว่านี้ไผสิซอยเบิ่ง
ซอย เบิ่ง
จักสองก็ได้
ครับ
one two three ไป
อีพ่ออีแม่เจ้าเด้ไผสิซอยเบิ่ง
ดี
พ่อใหญ่แม่ใหญ่สิเพิงสิใส่ไผ ลูกหลาน มักน้อยอีน้อยผู้ใด สิเล่นเป็นหมู่มัน
อี
หมูหมากาไก่งัวควายซุมนั้นคงคิดนำเจ้าคือกัน ย้านเมืองพาเจ้าหลงทาง
วันนี้แห้งเลย ย่านเมืองพาเจ้าลง ทางทางแบบเต็มคำเลยเด้อ
ทางกันเลยโอเคครับ
ไปสิ
สั่งมัน
มัน
หมูหมากาไก่งัวควายซุมนั้นคงคิดนำเจ้าคือกัน ย้านเมืองพาเจ้าหลงทาง มาไปมาไปมาไปได้บ่บ่ไปกรุงเทพได้บ
วัน่นี้ลองบอสั้นๆบ่ไปบ่ไปเห็นบ่บอแหลกเงา
มา ครับ
บ่ที่สองสั้นบ่ไปบ่ไปบ่ไปได้บ่เด้อ
ไป ไป ได้ โอเคครับ
one two three four
มาไปมาไปมาไปได้บ่
อันนี้มันสั่นสำคัญเบิด
อ๋อ สั้นแรกก่อน
บ่แรกสั่นบ่สองเงา
อ๋อบ่ไป
บ่ไปบ่ไป
โอเค
บ่ไป มันสิมีสั่น เงาแล้วก็สั่น
เนี่ย โอเคครับ
โอเค one two three ไป
มาไปมาไปมาไปได้บ่บ่ไปกรุงเทพได้บ่ อยู่บ้านเฮาก็สุขก็พอก็มีสุอย่าง
เหมือนเดิม
มาไปมาไปมาไปได้บ่กรุงเทพมันฮ้อนคือจังหยัง
วันนี้เงา บ่ไปบ่ไปบ่ไปได้บ่
ย่าบนเลยครับ
บ่ นะ
บ่
แมน
ครับ
แต่ว่าหักหางลงมาเลย
บ่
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 ครับ
ก็มี
สุอย่าง มาไปมาไปมาไปได้บ่กรุงเทพมันฮ้อนคือจังหยัง อยู่บ้านเฮาเย็นสวยๆเด้อนางอ้ายสิพาไปนอนเล่นเถียงนาฮ้างบ่ไปกรุงเทพได้บ
โอเค่ นานาง
นาง
อืม
นาง
แม่นอ่ะ กรุงเทพมันฮ้อน
คือจังหยัง อยู่บ้านเฮาเย็นสวยๆเด้อนาง
เด้อคือกัน
เด้อ
เด้อคือกันกับหน้าเนาะ
เด้อ ครับ
กรุงเทพมันฮ้อน
คือจังหยัง อยู่บ้านเฮาเย็นสวยๆเด้อนางอ้ายสิพาไปนอนเล่นเถียงนา
ดี
บ่ไปกรุงเทพได้บ่ ได้บ่ ได้บ่
อันนี้มันสั่นโพด
นะบ่ผ่านอ๋อ
เออ ได้บ่
ได้บ่
เออ ไป เถียงหน้าห่างได้
ไอ้มัน
ไปเดี๋ยวเถียงหน้า
บ่ไปกรุงเทพได้บ่ ได้บ่
ดี
ได้บ่ ได้บ่ ฮุก
อ่า
เดี๋ยวขอแชร์นี้แป๊บ
ประมาณนี้
เบิดแล้วบ่ครับ
เออเบิดหมองแล้วนอกนั้นก็
อ้าว
ก๊อปข้างบนลงมาลอง ใส่วิธีการเดียวกัน
ครับ
พอแต่ เข้าห้องอัดแล้วบ่ลืม
บ่น่าสิลืม <laughs> เข้ากันก็ขึ้นครูบาอาจารย์เบิดเลยนะครับ เอาซื้อเพลงอิหยังดีเนาะบัดนี้เนาะ
ให้
โอ้ยเพิ่น
ให้โหวตกันมาเนาะ
ซอยโหวตเนาะครับเนาะ นะครับซื้อว่าเพลงอิหยังดีครับ
บ่ไปกรุงเทพได้บ่กับบ่ไปได้บ่กรุงเทพ
คนนี้คนแต่งคือใครนะ
อาจารย์ ภานุวัฒน์
ภานุวัฒน์อาจารย์ภานุวัฒน์วิเศษวงศา
แม่น
นะครับผมก็ เป็นอีกเพลงที่อยากจะให้ซอยนะครับซอยพิจารณาเบิ่งว่าสิเป็นเพลงชื่อเพลงอิหยังซั่นเดะ
แม่น
บ่ไปกรุงเทพได้บ่หรือว่าสิบ่ไปได้บ่กรุงเทพนะครับ
แม่น
เออ
แนวดนตรีนะครับเป็นนิวเต๋าภูศิลป์
เอ้ยนิว
รวมทั้งวิธีการร้องด้วยเป็นนิวเต๋า
ใช่ เออใช่ใช่
นะครับ2022นี้นะครับ อ๋อ 21
2022 21 21โอ้พูดถึงปีหน้าเลย ปีหนึ่งมาเพลงหนึ่งเขาต้องเอาให้คุ้มแล้วก็ขอบอกเลยว่าครับมานั่งเอก MV นะครับเนาะโอ้
โอ้ย
บอกเลยว่าเป็นการกลับมาของ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ของคนที่คิดถึง
เนี่ย
นะครับ
เมียเก่าเต๋าภูศิลป์
หลายคนครับแต่เคมีดีนะผมว่าเคมีดีคนนี้
แม่นบ่ เออ
ผมถ่าเพิ่นมาหลาย MV แล้ว
เนาะ
นะครับ
กะติดโควิดซุเทื่อ
ติดโควิดสุดเทือปีที่แล้วก็โควิด ปีนี้จักสิวิตหรือจักสิบ่วิดก็ต้องลองเบิ่งนะครับเมื่อ
ปล่อยช่วงใดครับ
ช่วงไหนเนาะ
กรกฎากรกฎา
กรกฎาคมมิถุนายนประมาณต้นกรกฎานะครับก็ฝากซอยพิจารณานะครับว่าสิเป็นเพลง
อืม
ประมาณบ่ไปกรุงเทพได้บ่หรือว่าสิบ่ไปได้บ่กรุงเทพหรือว่าสิอีหยัง
อืม
ก็ได้นะครับปล่อยกรกฎาได้ครับเด้อ
แม่น
อาจารย์จินนี่ผู้ไทย อีกแล้วครับท่าน
หรือเฮาสิตัดคำว่ากรุงเทพออก
บ่ไปได้บ่เออ
บ่ไปได้บ่ อ่า
หรือสิจังใดกะ
เพราะว่า อยากให้โหวตดีกว่าเนาะ
ครับ
คันอันใดคะแนนหลายหรือเป็นที่นิยมที่สุดนี่ เฮาก็สิเอามาเป็นชื่อเพลงเลย
ครับนะครับฝากด้วยเด้อบ่ไปได้บ่หรือว่าบ่ไปกรุงเทพได้บ่หรือว่าไปได้บ่กรุงเทพโอ้เริ่มงงแล้ว นี่มีคุณเมย์บอกว่าบ่ไปกรุงเทพได้บ่ว่าซั่นว่า
อืม
บ่ไปแล้วสิไปไสบัดนี้บางคนเขาบ่ได้ไปทำงานกรุงเทพเด้เขาก็ไปทำงานอยู่
แม่น ชลบุรี อืม
ชลบุรีหรือว่าอยุธยาแบบเป็น
วังน้อย
วังน้อยที่เป็นแบบว่าโรงงานเนาะ
วังน้อยเขาก็เอิ้นกรุงเทพเบิดล่ะเต๋าเนาะ
นะครับ เนาะไปเฮ็ดงานกรุงเทพจังซี่เนาะ
ไปสมุทรปราการบางที่จังซี่เขาก็ยังว่ากรุงเทพ
กับกรุงเทพบางที่ก็คือกรุงเทพ นะครับอาจารย์จินนี่มวนมาสนโอ้ยบ่ต้องห่วงหรอกครับคุณแม่เฉลียว เอาบ่ไปกรุงเทพได้บ่ว่าซั่นโอ้หลายๆคนก็
เออแสดงว่าซื้อเนี่ย
ซื้อนี่มาอยู่
น่ะมีรุ่นมีรุ่น
บ่ไปได้บ่มันบ่คือว่าซั่นเอา
อืม
สรุปแล้วสิบ่ไปได้บ่หรือสิอิหยังน้อกะ ท่าเบิ่งนะครับเร็วๆนี้ นะครับดีใจหลายครับได้มาร่วมงานอีกเทื่อนึง ช่วงโควิด
<laughs>
<laughs> นะครับเปิดโบสถ์อ่ะเราจะมีเปิดโบสถ์ด้วยเหรอเนี่ย
แม่น
โหวตในเพจในไลฟ์นี้ใช่ไหมหรือว่า
ในไลน์ในไลน์เลย
โหวตในไลฟ์นี้ก็แล้วกันเนาะ บ่ไปแล้วอยู่น้ำเต๋าภูศิลป์นี่แหละเอา
เออ
มาติล่ะมาติล่ะ คุณดาวนี่
ติดโควิดนำกันนี่แหล้ว
โควิดหัดใส่กันอยู่นี่หัดไปหัดมามวนมวนว่าสั่นโอ้ยฝากเบิงฝากแง่งไงเด้อครับเด้อปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่ง นอกจากเพลงรอฟังเพลงเดือนกรกฎานี่ก็ดูละครได้นะครับ7วันรวดนะครับ
แม่น
จันทร์อังคารพุธพฤหัสช่องวันนะครับทุ่มหนึ่ง
แสดงเป็นตำรวจ
เฮ้ยโอ้ยแฟนคลับผมเลยนี่
เออ แสดงตำรวจ
แสดงเป็นตำรวจนะครับก็เขาเรียกว่าอะไร
อืม
พ่อไฮเหรอ
เป็นป๋าดัน
อ๋อ
โอ้พ่อไฮนั้น
อ๋อนั่นอันนั้น
อันนั้นอาลงจตุรงค์นะครับเป็นป๋าดันน้องไฮชุติมานะครับก็ฝากน้องไฮด้วยน้องสาวอยู่ในค่ายอีกหนึ่งคนนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งครับมนต์รักหนองผักกะแยงได้นี่ทั้งช่อง
อืม
3นะครับอันนี้เป็นโมณเดชน์คุกิมิยะ
อืม
กับโบเมลดาเด้อค่ายแอคอาร์ตของพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะครับเนี่ยก็ฝากด้วยเด้อ มีเพลงนำเด้ครับ
อืม
เพิ่นเฮ็ดเพลงนำอยู่กะถ้าเบิ่งเนาะเป็นพี่แบร์แต่งเองนะครับน่าจะได้รับชมรับฟังแต่ก็ฝากเพลงอันนี้นำสิบ่ไปได้บ่หรือบ่ไปกรุงเทพได้บ่หรือบ่ไปได้บ่กรุงเทพ หรือสิจังใดกะ ถ้าอ่านคอมเมนต์นะครับ
อืม
เดี๋ยวสิให้ทีมงานมาจอบเบิ่งว่าผู้ใด ซื้อผู้ใดเป็นตะลุ่น รอดูอยู่จ้าสุขสันต์วันเกิดเด้อเดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้นะครับ เออประมาณนี้
อืม
นะครับ แต่ว่า MV อัน MV เนี่ยอาจารย์ก็เป็นคนดูแล production แม่นบ่ครับ
ครับ ของนี่แหละครับของอาจารย์สุนะครับเป็นผู้กำกับ
อาจารย์สุ
แล้วก็เบิ่ง
อืม
โทนเบิ่ง เรื่อง location ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
location ครับ
นะครับ
แนวลายดนตรีแตกต่างจากเพลงเก่าๆยังไงครับ
โอ้
อาจารย์ว่า
มันเป็นแนวใหม่นะครับในเพลง
อืม
อีสาน
เนาะ
เป็นเพลงอีสานแนวใหม่รูปแบบใหม่แบบว่าผมก็บ่เคยเห็นให้ไผคือกัน
อืม อืม โอ้แม่นอยู่
เป็นเพลงแรกเป็นเพลงแรก
<laughs> เพลงแรกอีกแล้ว
ที่เต๋าภูศิลป์จะเสี่ยงกับดนตรีนี้ของผม
สาธุ มันก็ต้องดังเพลงนี้เด้ออย่าไปดังเพลงหน้าเด้อ
แมน
เออเพลงนี้เด้อ
โอ้ยแต่ว่ามันอบอุ่นครับมันเป็น
แม่น
อารมณ์อบอุ่นแบบว่าห่วงใยโดยไม่ต้องถาม
อืม ใช่
เนาะ
ครับ
มันใส่คำว่า แค่คุณฟังคุณก็รู้สึกว่า มันมีคนห่วงใยคุณอยู่
แม่น
นะครับ เนี่ย
คือฟังดนตรีแล้วก็ฟังไกด์นะเห็นภาพเลยคือผมร้องไห้เลยนะคือนี่ผมไม่ได้พูดแบบว่าพูดเล่นเด้
อืม
ไห้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าคือน้ำตาซึมแล้วก็ยังไลน์กับบอกพี่ทีมงานเลยว่าแบบเฮ้ยฟังแล้วแบบมันใช่อ่ะมันแบบ มันแท่งใจดำมันตอกย้ำความรู้สึกเฮาว่า คือเหมือนเพลงสะท้อนภาพเราว่าแบบ เฮาก็บ่อยากมาดอกกรุงเทพนั่นแต่ว่าเฮาหันมาหากินหาอยู่หาเงินหาทอง
อืม จำเป็น อืม
ด้วยความจำเป็นก็เลยต้องจากบ้านจากเมืองมาแต่ว่า สุดท้ายแล้วน่ะอยู่บ้านเฮาน่ะหมูหมากาไก่งัวควายน่ะมันก็คิดฮอด
อืม
มันคือฮอดเฮาอีหลีเดะ
แมน
เออบ่มีไผอยากมาดอกครับแต่ว่าเฮาก็ต้อง สู้ชีวิตในเมืองหลวงฟังแล้วมันสะท้อนตัวเราเองนะผมว่า
แมน โอ้ยเหมือนย่างเข้ามากรุงเทพแรกๆนั่น
อืม
งัวไห้น้ำ
เอาบ่
น้ำตาย้อยเตะเซเตะเซ
มันก็ฮู้เด้ว่า
แลนน้ำอืม แมน
อืมอืม
โอ้ยงัวแลนน้ำแหม
ง่วง เออ
เออบัดได้แท้จูงลูกมันมา
เอา
<laughs> งัวมันแลนน้ำลูกมัน
สรุปแล้วให้น้ำลูก เออ อันนี้ก็ว่าซอยนะครับเนาะ
เออ
เฮ้ยไม่ผมว่ามันน่าจะขนาดหมาแมวมันยังรู้เลยนะว่าเราจะกลับกรุงเทพมึงสิไหม
อืม อืม
มันก็สิเศร้าเหงาตอกซอกมึงสิเนาะ
คือบ่เอามานำจัน
เอ้าบอแล้วเนาะอยู่นี่ก็มีแมวอยู่ <laughs> มันสิตีกันนะครับ ยังไงก็ช่วยนะครับพิจารณาชื่อเพลงด้วยนะครับ ว่าสีอีหยังจังไหนเนาะพี่น้องเนาะฝากเบิงในคอมเมนต์นี้แหละนะครับเดี๋ยวทางทีมงานสิมาจอบเบิง
โอเคครับ
เนาะ อ่ะเอาไว้สามีสกรนะครับไปละเด้อขอบคุณอาจารย์นะคร
ขอบคุณคัรับ
บสวัสดีครับ